สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผมเนททอโต้นะครับแล้วเราอยู่กันที่เดิมนะครับ บริษัททอโต้นะครับ ติดถนนใหญ่สุวินทวงศ์ตรงข้ามบิ๊กซีสุวินทวงศ์เลยนะครับ วันนี้นะ ผมมีรถต้องบอกว่าเป็นรถ แบรนด์ นิสสันแล้วกันนะ เป็นแบรนด์นิสสันนะครับ เป็นรถเก๋งนะครับ เป็นรถเก๋งนะครับ ขนาดนี้ต้องบอกว่าเป็นไซส์ เอ็กซ์ แอล เลยนะครับ แต่ว่าเสนอขายในราคาสุดประหยัดเลยนะครับ รถที่อยู่ด้านข้างของผมคันนี้นะนะมาชมพร้อมกันนะครับ คันนี้ต้องบอกว่า โหลูกค้าถามเข้ามาเยอะนะครับสำหรับตัว NISSAN TEANA นะครับ คันนี้คือ NISSAN TEANA นะครับ สองจุดศูนย์ XL นะครับ เป็นรถไซส์ใหญ่นะครับ ต้องบอกว่าออปชั่นเยอะมากๆนะครับ แล้วขายในราคาพิเศษเลยนะครับ คันนี้ตัวรถเป็นปี สองพันสิบแปด นะครับ เป็นรถป้ายแดงมือเดียว นะครับ ราคาเพียง ห้าแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ ราคานี่สุดพิเศษเลยนะครับ ถ้าใครอยากได้รายละเอียดหรือว่าราคาพิเศษกว่านี้ก็ติดต่อเข้ามาในเพจได้เลย นะครับผมบอกเลยว่าคันนี้ยินดีนำเสนอมากๆนะครับ เพราะว่าตัวรถปี สิบแปด ไมล์แสนหก รถมือเดียวป้ายแดง ออปชั่นเยอะนะม่านหลังนะครับ แอร์หลังทุกอย่างมีให้ครบหมดเลยนะครับ คันนี้คือ NISSAN TEANA นะครับ ต้องบอกว่าไซส์รถเนี่ยมีขนาดกว้างแล้วก็ยาวมากๆนะครับ พอๆกับ Toyota Camry เลยนะครับ สมรรถนะสูงเหมือนกันนะครับ มี Memory เบาะมีจอ มีทุกอย่าง แอร์ Auto เหมือนกันหมดเลยนะครับ แต่ว่าคันนี้ราคาประหยัดกว่า ห้าแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ คันนี้ด้านหน้าก็ต้องบอกว่าแค่ดูด้านหน้าก็รู้เลยว่ารถเนี่ยเป็นรถ premium car นะครับ เป็นรถสุดหรู นะครับเพราะตัวไฟหน้าเนี่ยเป็น projector lens นะครับ โคมข้างในเป็นโครเมียม นะครับ แล้วมีไฟตัว Daytime Running Light นะครับ พร้อมไฟเลี้ยว แล้วก็ไฟตัดหมอกให้ด้านหน้า นะครับ ชุดกันชนของตัวเทียน่าเนี่ยมันจะมีขนาดใหญ่และกว้างนะครับ เพราะว่าตัวรถมีขนาดใหญ่นะครับ สมรรถนะดี นะครับ ตัวรถเป็นรถป้ายแดงมือเดียวนะครับ ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำนะครับ ไม่มีจมน้ำนะครับ บริษัททอโต้นะการันตีนะครับ มีบริการหลังการขายให้หนึ่งปีนะครับ เป็นบริการช่วยเหลือฉุกเฉินบนท้องถนนหนึ่งปี ประกันเครื่องเกียร์หนึ่งปีนะครับ คันนี้ต้องบอกว่ารถสวยสุดๆนะ ล้อยางกันชนทุกอย่างนะ เนียนมากนะครับนะ เดี๋ยวดูฝั่งนี้แล้วกันเนาะ ฝั่งนี้แสงมันน่าจะตกใส่นะครับนะ คันนี้นะล้อแม็กก็ได้เป็นล้อแม็กตรงรุ่นเลย นะครับ เป็นก้านแบบใบพัดนะครับ ฝาปิดดุมเป็นนิสสัน นะครับ ยางเบิกใหม่นะครับ เป็นของกู๊ดเยียร์ นะครับ ยางเบิกใหม่เป็นของกู๊ดเยียร์ปียี่สิบสองเลยนะครับ ตัวนี้เป็นดิสสี่ล้อนะครับ ชุดกันชนแนบสนิทสีเดิมทั้งคันเนี่ยบางๆเลยนะครับ ตัวรถเป็นสีเทานะครับ หรือสีบรอนซ์เงินนั่นเองนะครับ เป็นสี silver แล้วกันนะ เข้าใจง่ายๆนะครับ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะครับ มีไฟเลี้ยวตรงปลาย นะครับ แล้วคันนี้มีกล้องอยู่ด้านข้างด้วยนะครับ เป็นกล้อง LaneWatch อยู่ด้านข้างนะ ใต้กระจก นะครับ กระจกตัวนี้จะเป็น two-tone นะครับ ตรงขอบเนี่ยจะเป็นสีดำ ตรงขอบเป็นสีดำนะครับ ตัวที่ครอบตรงนี้เป็นสีเดียวกับตัวรถ นะครับ แล้วก็ตัวหูช้างเป็นสีดำ gloss black นะครับ แล้วก็เป็นเส้นโครเมียมแบบนี้เลย กระจกนิสสันแท้นะครับ ติดฟิล์มมาแล้วรอบคันนะครับ เบอร์ แปดสิบ นะครับ มีความ private สูงมากสำหรับคันนี้ นะครับ กุญแจเป็นระบบกุญแจ smart keyless นะครับมีให้สองดอกครบๆเลยนะครับต้องบอกว่ารถสวยเนียนมากๆนะครับ ไม่มีรอยขนแมวนะครับรถเอาเข้ามาแบบเดิมๆสวยๆนะครับคันนี้ก็ด้านหลังก็เป็นดิสเบรกเช่นกันนะครับเนี่ยดูพวกตัวล้อแม็ก นะครับไม่มีเบียดนะยางใหม่ปียี่สิบสองและยางกู๊ดเยียร์เนี่ยผมบอกเลยว่านุ่มเงียบหนึบนะครับรีดน้ำดีนะครับ กันชนด้านหลังนะครับแนบชิดเลยคันนี้นะครับสวยๆนะตัวรถเนี่ยมีขนาดใหญ่มากๆนะมันทำให้ภายในเนี่ยกว้างนะครับเดี๋ยวผมพาไปชมข้างในเดี๋ยวดูด้านท้ายก่อนนะไฟตรงนี้เป็น แอล อี ดี นะเป็น แอล อี ดี หมดเลยนะมีแค่ไฟถอยที่เป็นหลอดไส้นะครับโลโก้เทียน่าด้านหลังนะครับแล้วก็คาดหลังขนาดใหญ่ นะครับแล้วก็โลโก้ชื่อรุ่นย่อยเขาก็คือ สองจุดศูนย์ XL นะครับคันนี้ก็เป็น Pearl Drive นะครับเป็นอิเล็กทรอนิกส์ ซี วี ที นะครับเป็นเกียร์ ซี วี ที แบบน่าจะมาตั้งแต่รุ่นแรกเลยนะของตัว ของตัว NISSAN TEANA นะครับ ตัวนี้นะมันสามารถสั่งเปิดฝาท้ายจากรีโมทได้นะครับนี่ผมกดจากรีโมทมานะครับ นะฝาท้ายก็เดิมๆนะดูโครงสร้างได้เลยนะครับเม็ดองเม็ดอาร์ค นะครับเดิมทุกจุด นะครับสวยๆนะตัวรถเราการันตีอยู่แล้วนะครับคันนี้ต้องบอกว่าเป็นรถที่น่าใช้งานเพราะว่า มันเป็นรถป้ายแดงมามือเดียวนะเนี่ยอุปกรณ์อำนวยความสะดวกอะไรต่างๆนะมีให้ทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นล้ออะไหล่นะครับเครื่องมือแม่แรงนะโครงสร้างตัวรถที่เป็นเดิมๆแบบนี้นะครับตัวรถไม่เคยติดแก๊ส ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสำเนาเล่มมีให้ครบนะครับเป็นรถป้ายแดงมือเดียวห้องเก็บสัมภาระกว้างมากๆนะครับโครงสร้างด้านหลังก็เดิมๆนะครับมีกรงมีกล้องให้เรียบร้อย นะครับ ภายในนะภายในห้องโดยสารน่ะเป็นสีดำนะครับ นะเป็นสีดำหมดเลย นะครับรถสวยๆนะครับตัวเบาะก็จะมีเขาเรียกว่ามีที่ระบายอากาศนะครับที่เบาะเนี่ยก็จะมีเบาะมันจะเป็นรูๆอย่างนี้ นะครับเบาะเนี่ยไม่เคยได้ใช้เลยเพราะว่านิ่มมากๆนะครับหนังแท้เดิมโรงงานเลยนะครับเป็นหนังแท้จากศูนย์นิสสัน นะครับนะที่วางแก้วน้ำมีให้ที่เท้าแขนมีให้นะครับมี belt มีสายล็อกให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็มีพรมที่เป็นพรมแบบจากนิสสันนะเป็นพรมลายแบบ ออกจะ เขาเรียกโอ s คูลนิดนึงนะครับเป็นลายแบบ โบราณโบราณนิดนึงแล้วก็มีแอร์ด้านหลังนะครับเพราะว่ารถตัว NISSAN TEANA เนี่ยจริงๆเหมาะสมกับผู้ที่มีอายุสักสี่สิบขึ้นไปนะเพราะว่าต้องการรถที่สมรรถนะสูงประหยัดน้ำมันแล้วได้เป็นเกียร์ ซี วี ที นะครับคันนี้ก็ยังมีตัวม่านหลังไฟฟ้าให้ด้วยนะมีม่านหลังไฟฟ้านะครับมีลำโพงสองจุดซ้ายขวาตัวนี้เป็นม่านหลังไฟฟ้า นะครับ สามารถสั่งเปิดจากด้านหน้าได้ นะราคาเพียง ห้าแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับแอร์แบ็กเจ็ดใบ นะครับเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้า นะคุ้มๆเลยคันนี้นะครับเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับเบาะไฟฟ้าคู่หน้าเนี่ยสบายๆมี memory เบาะด้วยนะครับแล้วเวลาเราสตาร์ทเครื่องเนี่ยตัวเบาะมันจะถอยเองนะเดี๋ยวลองดูนะ เดี๋ยวเบาะมันจะเนี่ยมันจะขยับเข้ามานะตามที่เราตั้งไว้ทีแรกว่าเราตั้งไว้เท่าไหร่ นะครับใครได้คันนี้ไปคุ้มแน่นอนนะครับได้ทั้งตัวประกันเครื่องเกียร์นะครับบริการฉุกเฉินหนึ่งปีทั่วประเทศนะครับและมีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ทั่วประเทศอีกเช่นกัน นะครับคันนี้ก็พวงมาลัยหน้าตาคล้ายๆของตัว นิสสันนาวาร่า นะครับก็จะมีพวก control หน้าจอนะครับมีตัว cruise control นะครับเลขไมล์เป็นดิจิตอล นะครับระบบแอร์เป็น dual zone นะครับซ้ายขวาแบบนี้นะอิสระฝั่งนี้ยี่สิบห้าฝั่งนี้ยี่สิบสาม นะฝั่งนี้ยี่สิบห้าฝั่งนี้ยี่สิบสามนะครับแอร์เป็น dual zone เชื่อมต่อบลูทูธ ยู เอส บี นะครับ iPod ได้นะครับแล้วก็มีม่านหลังม่านหลังมันต้องกดจากตรงนี้ นะ กด ม่านหลังก็จะขึ้นนะครับม่านหลังก็จะขึ้นมาแบบนี้นะเดี๋ยวผมลองกดลงเนาะจะเห็นกันนะครับและคันนี้มีโหมดเพิ่มเติมเข้ามาก็จะเป็นโหมด Eco Mode นะครับที่ได้เข้ามาในตัว NISSAN TEANA ตัวนี้นะมีโหมด Eco Mode นะครับแล้วก็เป็นพวก Parking Sensor อะไรต่างๆนะครับต้องบอกว่าคุ้มค่ามากๆนะครับกับเม็ดเงินที่เสียไปนะ ห้าแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะ เอฟ ซี ดูโอ้โหที่เท้าคงที่เท้าแขน นะเป็นแบบ two step ด้วยนะครับเป็นสองชั้น นะครับนี่ นะครับ นะ สวยงามมากๆนะครับไม่มีรอยเลยนะครับเป็นรถบอกว่าป้ายแดงมือเดียว นะครับตรงนี้ยังเป็น soft close เลยนะครับนี่ เป็น soft close นะครับมีแอร์แบ็กเจ็ดใบนะแอร์ dual zone มีแอร์หลัง นะครับแล้วก็มีม่านไฟฟ้ามีโหมด eco mode ให้นะครับคุ้มค่าสุดๆนะครับเดี๋ยวไปชมห้องเครื่องกันนะครับสำหรับตัวนี้ นะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ คือดีไซน์ข้างในเนี่ย หรูแหละนะหรูแบบผู้ใหญ่นะไม่ใช่เหมือนแบบวัยรุ่นอะไรอย่างนี้ นะ ฝากระโปรงด้านหน้านะครับก็จะมีค้ำโช้ค นะมีค้ำโช้คมาให้นะเครื่องยนต์ก็เป็นสี่สูบเรียงนะครับระบบเกียร์เป็นระบบเกียร์ ซี วี ที นะครับก็จะเห็นได้ว่าหัวชงหัวโช้คเดิมนะครับน็อตไม่มีขยับ นะครับเพราะว่ารถเราประวัติศูนย์ทุกคัน นะครับโครงสร้างเดิมหมดเลยคันนี้นะครับห้องเครื่องแห้งๆเลย นะครับแบตเป็นแบตน้ำนะครับ หัวน็อตค้ำโช้คทุกอย่างเดิมหมดเนี่ย โหรถสวยเนียนมากนะดูสติกเกอร์มอกข้างบน นะครับเดิมสุดๆนะสำหรับใครที่อยากได้รถ แบรนด์นิสสันนะคันนี้ก็เปิดตัวป้ายแดงล้านกว่าเหมือนกันนะครับวันนี้ที่ทอโต้ นะครับเอามาขายในราคาสุดประหยัด นะครับรถเลขไมล์แสนหกรถปีสิบแปด นะครับราคาเสนอขายเพียง ห้าแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับคันนี้นะถ้าใครสนใจนะครับ เรามีโปรโมชั่นราคาพิเศษให้นะครับติดต่อเข้ามาที่เพจทอโต้ได้เลยตามเบอร์ด้านล่างนะครับ และยังไงผมฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับถ้าชื่นชอบรถคันไหนก็สามารถ copy link นะส่งไปให้คนในครอบครัวดูได้นะครับเพื่อการประกอบการตัดสินใจที่เร็วขึ้นนะครับเพราะว่ารถทุกคันการันตีบริการหลังการขายหนึ่งปีเต็มๆนะครับขอบคุณครับ